ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องครับผม พี่น้องครับมื้อนี้สิพาไป ตามแนวทาง อ่า อาจารย์สมบัติเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์สมบัติเนาะพี่น้องกอสมบัติ เลข สูตรพี่น้อง ไปเบิ่งเลขสูตรพี่น้องเลขสูตรเลขคำนวณเลขตำรา เนาะพี่น้องเนาะเลขตำราเนาะพี่น้องไปเบิ่งนำกัน มันสิเป็นจังได ไปเบิ่งเลขตำราเพิ่นพี่น้องเลขตำรา วันที่หนึ่ง หนึ่งพี่น้อง หนึ่งกยพี่น้องหนึ่งกย เนาะสองห้า หกหกพี่น้อง พี่น้องไปเบิ่งเลขตำรามันสิเป็นจังไดพี่น้องเลขตำรา ตำรา สมัย แต่พอ แต่แม่ก็บ่จักพี่น้อง เพิ่นว่าเลขตำรา เอ่อ สูตรตำรา สูตรตำรา ของแท้ สูตรตำราของแท้พี่น้อง อสมบัติเด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์สมบัติเนาะพี่น้องเนาะ จำชื่อเพิ่นไว้ดีๆพี่น้องอสมบัตินะครับจำเพิ่นไว้ดีๆนะพี่น้อง นี่ครับแนวทางของเพิ่นสูตรตำราของแท้ เป็นชุดเต็มพี่น้อง เป็นชุดเต็มเด้อ เป็นชุดเต็มพี่น้องชุดเต็ม พี่น้องของเราเป็นชุดเต็ม เนาะพี่น้องเนาะ เป็นชุดเต็ม เล่าสีให้ ชุดเต็มมีอย่างแน่พี่น้องไปเบิ่งของเราชุดเต็มเนาะพี่น้อง ชุดเต็มของเรา พี่น้องเบิ่งสี่ ศูนย์ พี่น้อง หก ศูนย์ พี่น้อง สี่ หนึ่งพี่น้อง หกหนึ่งพี่น้อง สี่สอง หกสองพี่น้อง สี่สาม หกสามพี่น้อง สี่ห้าพี่น้อง แล้วก็หกห้า นี่แหละครับพี่น้องอันนี้ของอาจารย์สมบัติได้พี่น้องนะอันนี้มันเป็นแนวทางของอาจารย์สมบัติเพิ่นให้มานะครับให้พี่น้องพิจารณาเบิ่ง มักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันพี่น้องแนวทางมันมีเขามีหลุดบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมักลักใดก็เอาไปจัดเอาไปชมไปพิจารณากันเบิ่งพี่น้อง นะครับบ่ว่ากัน เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือแนวทางของเราพี่น้องเอาแคปหน้าจอเพิ่นไว้พี่น้องเนาะครับแคปหน้าจออาจารย์สมบัติไว้เพื่อเป็นแนวทางพี่น้อง นะครับเปิดเป็นงวดแรกของเรางวดแรกเปิดตำราใหม่พี่น้องสูตรตำราของแท้เนาะพี่น้องเนาะสูตรตำราของแท้ของอาจารย์พี่น้อง พี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากัน แนวทางล้วนๆพี่น้อง แนวทางล้วนๆสูตรตำราเก่าๆพี่น้อง นะครับสูตรตำราเก่า มันก็สิมีเลขอยู่สองหลักสองตัวเท่านั้นพี่น้องมีหกกับสี่พี่น้องนะครับ นอกนั้นก็สิเป็นศูนย์หนึ่งสองสามห้า สิเป็นเลขติดกับบ่จักพี่น้อง เลขติดหลักหน่วยกับบ่รู้คือกัน แต่ว่าหลักสิบมีสี่กับหกพี่น้อง แต่เพิ่นเอาหลักหน่วยมาแล้วมันสิมีอยู่ห้าตัวมาจับใส่สี่กับหกพี่น้อง สงสัยสิเป็นแบบนี้พี่น้องนะครับสงสัยสิเป็นแบบนี้แล้วนะพี่น้องเนาะ สี่หลักสิบหกหลักสิบ ศูนย์หนึ่งสองสามกับห้าเนี่ยสิเป็นหลักหน่วยพี่น้อง เพิ่นเอามาจับใส่สี่กับหกสงสัยสิเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้องมันเลยออกมาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะที่ว่าสูตรมันก็บ่ต่างกันคำนวณก็บ่ต่างกันพี่น้อง มันสิมีหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อย พี่น้องเว้นแต่สิเอาหลักใดไปเป็นตัวเด่นเอาหลักใดไปเป็นตัวตาม หน้าหรือหลังเท่านั้นพี่น้อง นี่แหละครับแนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ นะครับเนาะแต่ละตำราแต่ละสูตรบ่คือกัน เลขคือกันแต่บ่คือกันพี่น้องงงบ่ ผมก็งงอยู่เด้เลขคือกันเลขตัวเดียวกันแต่บ่คือกัน คิดคำนวณบ่คือกันพี่น้อง นะครับ คิดคำนวณบ่คือกันสูตรไผสูตรมันตำราไผตำรามันพี่น้อง นะครับ ความเร็วความช้า ความอืดอาด เนาะพี่น้องการไปการมาคือกันบ่คือกันจักอย่างพี่น้อง บ่ว่าแต่อีหยัง นะครับ ให้พี่น้องเอาไปพิเอาไปพินิจพิจารณาดีๆพี่น้องนะครับ เอางวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกหกพี่น้องสูตรตำราของแท้ของอาจารย์สมบัติพี่น้องจับคู่ให้กะสี่ศูนย์ หกศูนย์ สี่หนึ่ง หกหนึ่ง สี่สองหกสอง สี่สามหกสาม แล้วก็สี่ห้าแล้วก็หกห้าพี่น้อง พี่น้องครับถามว่า เพิ่นเด่นหยังให้บ่พี่น้อง เด่นหยังให้บ่ ถามว่าเด่นเพิ่นก็บอกว่าเด่นอยู่มักอยู่ กะสิเอามาให้เด่นให้พี่ให้น้องอ้าวตัวใดไปเบิ่งกันพี่น้องโตเด่นของอาจารย์สมบัติในงวดวันที่หนึ่งกันยายนเรามักหยังพี่น้องไปเบิ่งกันนี่ครับเรามักหกห้าพี่น้อง นะครับ เด่นไปที่หกห้าตัวเดียวเม็ดเดียวพี่น้อง นะครับมักกะจัดขัดกระพานบ่ว่ากันได้อพี่น้องเด้อ อ่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลสิทธิ ของเฮาพี่น้อง พี่น้องมักกะจัดขัดกระพานบ่ว่ากันพี่น้องเอาพี่น้องครับแคปหน้าจอของอาจารย์สมบัติไว้เพื่อเป็นแนวทางพี่น้องนะครับเอาไว้เป็นพยานหลักฐานงวดต่อไป นะพี่น้อง เอาไว้เป็นหลักฐานหลักฐานพยานงวดต่อไปว่า แนวทางเพิ่น สิเดินดีบ่เข้าตำราบ่เข้าสูตรบ่พี่น้อง นะครับ แคปหน้าจอแล้วแหละพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีด้วยพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ กราบสวัสดีครับพี่น้อง